มิตซูบิชินะ PAJERO สปอร์ตบอกเลยแค่ชื่อก็บอกแล้วสปอร์ตเดี๋ยวก่อนจะเปิดโครงสร้างต้องเปิดรถกันก่อนนะฮะนี่อันนี้มุกเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับคิวคอนเฟิร์มนะวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัวนี้เลยมิตซูบิชินะ PAJERO สปอร์ตบอกเลยแค่ชื่อก็บอกแล้วสปอร์ตแล้วบอกเลยคันนี้เครื่องใหญ่มากแรงมากๆเลยนะถ้าใครหารถลุยป่าหรือสายออกต่างจังหวัดนะแนะนำคันนี้เลยเดี๋ยวจะพารีวิวดูรอบคันกันเลยกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะพร้อมตามิตซูใหญ่ๆเลยนะครับมีไฟ LED ให้แล้วนะพร้อมไฟตัดหมอกนะครับเดี๋ยวมาดูล้อกันเลยล้อตัวนี้เป็นขอบ17ด้วยนะยางค่อนข้างใหญ่นี้ลุยออฟโรดได้สบายมากเลยนะครับผมเป็นแม็กมิตซูด้วยแล้วตัวนี้เป็นเครื่อง V6 เลยดูจากตรงนี้ได้เลยนะฮะกระจกพับเข้าตัวนี้เป็นไฟฟ้าด้วยนะเดี๋ยวจะดูโครงสร้างตัวนี้กันเลยนะครับผม โครงสร้างเดี๋ยวก่อนจะเปิดโครงสร้างต้องเปิดรถกันก่อนนะฮะนี่อันนี้มุกนี่ครับเปิด unlock นี่เป็นกุญแจไฟฟ้าด้วยอัจฉริยะเลยเปิดง่ายๆกันเลยนี่เราดูแกะเม็ดอาร์คก็เห็นเลยดูดิเม็ดอาร์คยังเรียงกันคมกริบอยู่เลยนะครับอันนี้ใหม่แน่นอนนะคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับแล้วก็มาดูด้านหลังนะครับเดี๋ยวแกะเม็ดอาร์คให้เห็นกันเลยนี่โหเหนียวมากเลยเม็ดอาร์คยังใหม่อยู่ดูดิเรียงกันสวยงามเลยตอนนี้ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะแล้วมาดูดีไซน์ไฟท้ายกันบ้างไฟท้ายตัวนี้จะครอบด้วยโครเมียมนะสวยๆอย่างนี้เลยนี่เป็นเครื่อง V6 ไมเวสด้วยบอกว่าตัวนี้เครื่องแรงเครื่องใหญ่แน่นอนนะครับแล้วมีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคันนี้เดี๋ยวเปิดได้ดูกันเห็นๆเลยนะครับนี่ เปิดง่ายครับตัวนี้โช้คค่อนข้างดีนะเปิดแบบเนิบๆผู้หญิงก็เปิดได้นะครับไม่หนักมากนะครับแล้วตัวนี้เป็น7ที่นั่งนะพับเบาะอะไรได้หมดเลยนะครับดึงพับเบาะได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวดึงให้ดูสาธิตกันให้เห็น นี่ครับ ขนของเยอะๆก็ได้พับเบาะได้เลยแล้วตัวนี้บอกเลยค่อนข้างสบายแล้วแรงมากด้วยนะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในรถกันเลยแล้วเราก็มาอยู่ภายในรถของเจ้า Mitsubishi PAJERO คันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูดีไซน์นะดีไซน์สไตล์มิตซูเลยครับก็จะเป็นสีดำตัดกับสีเทานะอันนี้แล้วดูภายคอนโซลรถนะครับอันนี้มีจอให้ด้วยนะบอกเลยจอนี่ touch screen ได้เลยเล่นเพลงเพิ่มเสียงอะไรได้หมดนะครับต่อเข้า USB ได้นะครับแล้วส่วนระบบเครื่องปรับอากาศก็จะเป็น manual มีจอแสดงไอเนี่ยเขาเรียกสัญลักษณ์แสดงให้มองเห็นชัดเจนง่ายมากอันนี้ก็เป็นไฟกระพริบก็มีให้กดใช้งานง่ายมากครับผมแล้วก็มีที่ชาร์จแบต power outlet ให้แล้วเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับมีบวกลบให้บอกเลยขับมันแน่นอนนะคันนี้เพราะว่าเครื่อง 3,000 ซีซีอ่ะ แล้วดูดีไซน์แกะวางแก้วน้ำให้มีให้หมดเลยนะครับตรงนี้เก็บของอะไรได้เยอะเลยพอสมควรนี่ที่สำคัญตัวนี้ทำจอมีจอให้ด้วยนะครับจอตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับผมเป็นจอตรงกลางสำหรับว่าคนด้านหลังดูอะไรได้เลยสบายๆนะครับตัวนี้แล้วก็มาดูพวงมาลัยพวงมาลัยก็หุ้มหนังเรียบร้อยแล้วนี่เป็น multifunction ด้วยนะครับมีเขาเรียกนะ paddle shift ให้ด้วยบวกลบปรับที่พวงมาลัยได้เลยนะครับแล้วก็มีระบบ cruise control ให้นะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยตัวนี้ก็มีแอร์แบ็กให้ครบคันนะครับแล้วก็มีการลื่นไถลนะมีหมดเลยก็ค่อนข้างปลอดภัยเลยคันนี้ ทั้งแบบว่าขับไกลๆได้ขับในกรุงเทพก็ได้นะครับ แล้วตัวนี้ที่บอกเลยเป็นตัว 7 ที่นั่งนะครับ พับเบาะอะไรได้หมดเลยนะครับ ก็บอกเลยไปทั้งครอบครัวไปทั้งหลาย ๆ คนเนี่ยแนะนำคันนี้เลย แบบว่าอารมณ์แบบไปนั่งคุยกันชิลๆไปเที่ยวไกลๆนี่สบายมากคันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูส่วนตัวเครื่องยนต์กันเลยครับ แล้วมาดูส่วนตัวเครื่องยนต์ของเจ้ามิตซูบิชิตัวนี้กันบ้างนะครับก่อนดูเครื่องยนต์ดูโครงสร้างก่อน นี่บอกเลยว่ารูยังกลมคมกริบอยู่เลยนะครับน็อตนี่ไม่มีการแกะการถอดแน่นอน เพราะว่าที่นี่ไม่มีรถชนหนักนะ ไม่มีรถจมน้ำไมล์แท้100%แล้วบอกเลยมีรับประกันให้ด้วยนะครับ2ปี 70,000 โลเครื่องเกียร์เรารับประกันให้เต็มๆเลยนะครับ แล้วดูตัวเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ V6 นะของมิตซูนะไมเวทด้วยนะ เป็นเครื่อง 3,000 ซีซีนะบอกเลยแรงแน่นอนขนหนักได้ แล้วออกต่างจังหวัดไกลๆลุยป่า ขึ้นเขาอะไรเนี่ยสบายมากเลย แล้วบอกเลยถ้าอยากได้เจ้า PAJERO คันนี้นะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเดือน10อยู่นะ ออกรถแค่0 บาทขับฟรี 90 วัน แล้วมีฟรีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะ ถ้าใครมาจากคลิปนี้นะ เดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษให้อีกนะ รีบติดต่อกันมานะครับ หรืออยากลองขับเจ้าคันนี้มาขับได้ที่ PCC คาราชพฤกษ์นะครับ อันแน่ ยังไม่ได้บอกราคาใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวมาบอกราคาของเจ้า PAJERO ตัวนี้เลยนะ ตัวสปอร์ตนะ บอกเลยตัวนี้ปี 2015 นะ ราคาอยู่ที่ 497,000 เท่านั้นเอง มือหนึ่งเป็นล้านนะคันนี้บอกเลย ตอนนี้ขายแค่ 497,000 เท่านั้นเอง ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะ รีบมากันนะครับ